คันนี้น้องใหม่เพิ่งมา น่าจะใหญ่สุดในเวทที่มีอยู่ผมมีแข้งเหลืออยู่ตัวหนึ่ง SMR ก็แข้งคู่นี้ก็ 80,000 คันนี้เครื่องจบไป 200,000 นะฮะ
ฝั่งสเตอร์นี่คือชัดเลย
สตาร์ทง่ายด้วย กด
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กันที่เคหะหนึ่งอีกแล้วนะครับผมก็2คลิปก่อนนะเป็นของพี่บอยนะครับเป็น125หัวเธอกับบังลมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่วันนั้นพี่บอยบอกว่าลูกเล็กวันนี้มาเจอลูกโตกันเลยนะครับและรถเพิ่งมาจากภาคกลางนะครับตอนนี้อยู่ที่หลังผมแล้วนะสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เจอกันคลิปที่
ครับผม
3ครับผมคนละวันกัน
ครับคนละวัน
วันนี้คันนี้ยังไงวันนี้
วันนี้ต้องบอกว่าคันนี้น้องใหม่เพิ่งมารถเพิ่งเสร็จพาบินกลับมาบ้านด่วน เสร็จแล้วเสี้ยนแล้ว ฮะ
วันนั้นบอกว่าลูกเล็ก
ลูกเล็ก
วันนั้นลูกเล็กวันนี้มา
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เลยอันนี้ใหญ่สุดยังครับ
ครับ น่าจะใหญ่สุดในเวทที่มีอยู่
ที่มีแล้ว
ต้องบอกว่ารถเน้นขี่เล่น แต่ไม่ใช่ขี่ในจังหวัดนะ ขี่ข้ามอำเภอ
<laughs> ขี่เข้าอำเภอครับ
ครับ ถ้าขี่ในจังหวัดน่าจะโดนอุ้มสักวัน
โดนอุ้มเนี่ยออกปากซอยปุ๊บโดนเลย
ก็ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็พี่บอยว่าเพิ่งลงมาจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
คันนี้ก็งบประมาณเยอะ หนักเลยคันนี้
มันไปหนักเครื่องครับคันนี้
หนักเครื่อง
หนักเครื่องของแต่งก็ไม่ได้เยอะ
แต่ก็มีเยอะอยู่แต่ก็มีอยู่
ก็ มีอยู่นิดหน่อย
ครับผม
ที่รถอะไรต้องมี ฮะ
แล้วก็เจ็บทุกชิ้น
เก็บ เบิกใหม่หมดเหมือนเดิม
อีกแล้วครับ
อีกแล้วแต่ว่าโครงอย่างเดียวที่ไม่เบิก
โอ้โห
คันนี้โครงทำสี powder coat
ครับ
ครับ
เอาดูโค้ดแล้วคันนี้
ครับที่น้องกิจ powder coat
จัดมาให้
ครับ
คลิปก่อนเนี่ยครับพี่บอยมีคนเม้นว่าเบิกทุกจุดยันน็อตเลยจริงหรือเปล่าพี่
จริงครับเบิกใหม่หมด ไม่เชื่อถามช่างก๊อฟได้เลยช่างก๊อฟบอกว่าพี่บอย ผมเบิกน็อตใหม่นะ เบิกยังไงอะเบิกยันใต้เบาะเบิกน็อตเดิม อ้าวแล้วทีนี้พอประกอบเสร็จแล้วเวลาได้น็อตอ่ะ
น็อตเดิม
ก็ถอดออก ไม่เป็นไรอ่ะ ก็เบิกไปก่อนแล้วกัน
ก็คือง่ายๆคือตอนนี้น็อตเดิมมีแน่
น็อตเดิมมีแน่
แล้วน็อตเดิมไม่ใช่ราคาถูกนะพี่บอยแพงนะตัวหลายสิบนะตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ ไปถามร้านโกศินทร์ได้เลย ช่างก๊อฟไปเบิกบ่อย
ครับที่นครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวมาคันนี้ดีกว่าพี่บอยครับมีอะไรบ้างครับคันนี้ว่ามาเลยครับ
คันนี้ก็เอาไล่จากข้างบนนะ
ครับ
ก็ข้างบนฐานดำ
นั่นเบมโบฐานดำ
ครับฐานดำ
ครับ
แล้วก็เจกอาร์มวันนั้นคุยกันว่า อยากได้กระปุก ให้มันสวยกว่านี้หน่อย
ครับ
อาร์มก็เลยเดินสายให้ใหม่วนให้ใหม่
อ๋อ
ครับ
นี่ไงนี่ไง ครับ
แล้วก็มีลวดยึด
ไทเท
เป็นไทเทแล้วก็น็อตสแตนเลส
หนึ่งตัว
ครับ
คู่หนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมก็ฝาก็กระปุกนี้ก็คือเป็นกระปุกเดิมมัน
ใช่ครับปุกเดิม
ฝาเดิมแท้
ฝาเดิมแท้ ปั๊มบนฐานดำแท้
ครับประกับก็
ประกับเป็นงานธรรมดาครับ
ไลเกอร์
ไลเกอร์ครับ
ตัวนี้ก็ทดรอบนะครับ
ครับรถครับ
สายเดียว
สายเดียวครับ
ครับผม
แล้วก็มีมือคลัตช์โดมิโน
นานโดมิโน นี่ครับเห็นโลโก้แล้ว
ทำไมไม่ใส่โซนิกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเขาไม่เท่
เดี๋ยวไม่เท่นั่น <laughs> รู้เรื่อง
<laughs> ต้องมีสักหน่อย
ใช่ครับ
ครับ
นะครับปาดเนียนๆแล้วเรื่องการจัดสภาพครับพี่บอยคันนี้
ครับ จากสภาพก็ ที่เจ็กอาบางขุนนนท์ครับ
จัดมาให้อีกแล้ว
ครับแล้วก็คันนี้ก็มีปั๊ม81ด้วย
ครับ
81ตัวแรก
โอ้นี่ตัวแรกเลยตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
monoblock ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ monoblock
นาน
แล้วก็ไปไล่เป็นไทเทฝาปิดไทเทงานของเจ็กอาร์หมดเลย
ครับ ครับแล้วตัวนี้ครับพี่บอยซื้อตอนที่มันขาดไหมหรือว่ายังไง จำช่วงนั้นได้ไหมครับที่มันขึ้นไป10,000 กว่าบาทนะครับ
คันที่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย ซื้อมา12,000
โอ้โหตัวนี้ครับ
แต่คันนี้ไม่ถึง
อ๋อไม่ถึง
คันนี้ได้มา 8,000 เพราะว่าไอ้คันนี้ไปถอดมาจากของเวสป้า
8,000 นานเวสป้าครับ
ตอนแรกมีโปรเจกต์จะขึ้นเวสป้าใส่ปั๊ม 81เสร็จ
ครับ
ยังไม่ได้ทำก็เลยเอามายืมใส่ก่อน
โอ้ยืมใส่แต่ก็ยืมยาวเลย
ยืมใส่ ยืมยาวเลยไม่ถอดแล้ว แล้วก็มีจานเป็น BU
ครับ อันนี้220หรือ200ครับ น่า220นะ
200ครับรู้สึก
เอา 200ครับอ๋อ
200 ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับผม
แล้วก็ น็อตเป็นไทเทหมดเลย
ครับ แล้วก็ spacer ก็
งานจากการเหมือนกันครับ
คนเดิม
ครับ
นะครับปาดหน้าดุมทิ้งไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็สร้าง spacer ขึ้นมานะครับเห็นไหม แล้วก็ซี่หลบใน
ซี่หลบในครับ
นะครับฝั่งหนึ่ง
แล้วก็มีสายเบรกเอิญ
คันนี้ก็ สายเบรกเอิญ
ครับสายเบรกเอิญ
โอ้โหทุกคันเลยครับสายเบรกเอิญ
ครับ มันมั่นใจกว่าใช้มานานแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ว่าคันนี้พี่บอยก็ใช้เป็นยางทั่วไป
ยางทั่วไปครับ
ไม่ใช่แบตเหล็กนะ
ไม่ใช่ครับคันนี้ออกแนวก็ทรงซิ่งปกติ
ซิ่งครับผมล้อเอสตอง
เอสตองครับ
ครับผมแล้วก็โช้คหน้านี่คือตัด
ตัดเบิกใหม่ครับ
เบิกแกนใหม่แล้วก็ตัดเลย
เบิกแกนใหม่แล้วก็ตัด
ครับผมจะได้เป็นทรงแว้น
ครับ ใช่ครับเว้น มันก็มีบ้างอะเนาะเราก็อยากเว้นสักนิดนึง หุ่นไม่ให้แต่ใจรัก
นั่น
แล้วก็ข้างบนตรงนี้อีกนิดนึงก็มีการสะบัด
กันสะบัดครับผมโอลินเลเซอร์
ครับ เลเซอร์
อันนี้ก็คือเกก็น่าจะเชื่อมคอหรือว่าล็อกไว้ครับ
เชื่อมที่คอด้านหน้าฮะ
อ๋อเชื่อมไปเลย
ครับเชื่อมไปเลย
ตัวนี้ก็12,000
ใช่ครับ12,000
นะครับระบบเรือนไม้
เบิกใหม่หมดเลยครับ
เปิดใหม่อีกแล้วเปิดใหม่จริงเปล่าครับไหนเปิดให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยครับเปิดใหม่ครับ1 กิโลครับ รถมาถึงก็
ชัดเจน
น้ำมันยังกระพริบอยู่เลย
แล้วเอ้าแล้วรถเดิมคันนี้ระบบเป็นหัวฉีดมาเลยไหมครับพี่บอยหรือว่า
คันนี้เป็นคาบู
อีกแล้วคาบูแปลงหัวฉีด
เพราะว่าซื้อรถมา เพิ่งตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยได้มาคันเดียวที่เป็นหัวฉีด
จริงเหรอครับ
ที่เหลือเป็นรถคาบูหมดเลยแล้วมาแปลงหมดเลย เพราะว่าไม่เคยได้ช่วงที่จะซื้อรถมาแล้วเป็นหัวฉีด มาหารถตอนนี้รถแพงหมดเลย
แล้วซึ่งการแปลงหัวฉีดเนี่ยงบแพงกว่า
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็คันนี้ก็มีโช้คหลังเป็นแก๊สซี่
แล้วก็เป็นสปริง
สปริงตัวแข่งครับ
นะครับ
แล้วก็ถอดทำสีใหม่
ต่อทำสีด้วย
ครับ ปักเท้าก็เป็น MX
นะ
เอาเน้นประหยัด
เป็นประชัด
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้มันจะวิ่งยังไง
ครับ
แต่เอาฮาไว้ก่อน
ลั่นด้วยนะ
ครับ
ครับผมแท้นะครับตัวนี้แท้ลั่นลั่นโอ้โหสเตอร์นี่เล็กมากเลยครับ
แท้ครับ MX 25ครับ
นั่น25โอ้โห
25
แล้วก็
ไฮไลท์มันอยู่ที่เครื่องนะคันนี้
อยู่ที่เครื่อง
เครื่องมันเป็นแข้ง SMR ครับ
SMR
ครับ ดูตรงนี้เลยฮะ มันจะเห็นชัดหน่อยตรงคอท่ออย่างเงี้ยฮะ
ขอโซ่ นี่ คือไม่เคยเห็นเลยครับพี่บอยแข้ง SMR
ต้องบอกประวัติว่าคันนี้ ตอนที่ทำอ่ะบอกอยากได้ลูกใหญ่ เอาไว้ขี่เล่น
ครับ
ขี่แบบสบายๆไปกับเด็กอะไรเงี้ย เสร็จก็บอกว่าเอาเป็นแข้งเครื่อง billet ดีกว่าชัวร์ๆบอกว่าเอออยากได้ 72ชัก7ทำไงมาก็ได้แข้งกลาง
นั่น
billet ก็ตั้งงบไว้ ระดับหนึ่ง พอที่ร้านเขาทำร้านไบค์ เอ็มพาย ของเต้สระบุรีนะฮะ เขาก็เสนอมาว่าเฮ้ยพี่ผมมีแข้งเหลืออยู่ตัวหนึ่ง SMR สนใจป่ะ ไม่เหมือนใครนะ เฮ้ยหัวไทยนะ มันราคามันจะเวอร์ไปเปล่า เต้บอกไม่เป็นไรพี่อยากเท่ก็ต้องมี ก็แข้งคู่นี้ก็ 80,000
<laughs> แข็ง 80,000
เฉพาะ แข้งอย่างเดียว 80,000
โอ้โหแล้วแข็งตอนแรกแข็ง billet ที่ว่า
45,000
45,000นี่ว่าแพงมากแล้ว
ครับ
มาเจอแข็งตัวนี้
80,000เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว โรงงานญี่ปุ่นเขาทำนะเขาเห็นเขาบอกเขาทำส่งนอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นแบรนด์ของ SMR ก็ขนาดคลัตช์แห้งซ้ายขวา SMR ก็คู่ 80,000 แล้วอ่ะ
ประมาณนั้นครับโอ้แสดงว่านี่ทำเครื่องทั้งตัวของเขาก็น่าจะเกิน 2-3 แสนนะครับเกินแน่
เกิน
โอ้โห
ก็เอาเรื่องอยู่เพราะคันนี้เครื่องจบไป 200,000นะฮะ
200,000เลยครับพี่บอย
200,000
โอ้โห
เฉพาะเครื่องอย่างเดียว
ใหม่หมดทุกจุด
มา ใหม่หมดแต่ว่าเอาพวกลูกเกียร์อะไรพวกนี้ของเครื่องเดิม
เครื่องเดิมมาใส่
มาใส่
4 เกียร์ใช่ไหมครับอันนี้
4 เกียร์ครับไม่5 เกียร์ ครับ
4 วาล์วอันนี้เป็นฝาไม่ใช่โคโซ่ใช่ไหมครับ
4 วาล์ว ไม่ใช่โคโซ่เป็นฝางานไทยนี่แหละ
ฝา ครับ
เห็นเขาบอกมานะงานไทย
ครับ เดี๋ยวเผื่อไม่ชัดนะมันมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่พี่บอยฝั่งสเตอร์นี่คือชัดเลย โอ้โห 80,000ครับ น่าอันนี้คือแข้งเลขแล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับพี่บอย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไหมถ้าเป็นงานที่แบบทั่วไปเราจะไม่เห็นนะครับพี่บอย
ไม่มียื่นฮะ
เหมือนเขาทำมาอะไรครับพี่บอยตรงนี้ที่มันล้นออกมาเนี่ย
มันเขาบอกว่าเก็บน้ำมันเครื่องได้เยอะกว่าเดิมขึ้นนะฮะ
เรียกว่าเดิม
ครับ
โอ้จาก 0.8
ก็ใส่ได้ถึงลิตรนึงอะไรอย่างเงี้ย
สักนิดนึง
ครับ
ใช่ไหมครับผม
คันนี้ก็ เก็บน็อตเก็บอะไรหมด เกือบทุกจุดอะฮะ เก็บน็อต ฝาถัง
เจ็คอาร์ม
เช็คอาร์มหมดเลย
กล่อง API
ครับกล่อง API
ผมว่าต้องเข้าแล้วแหละเพราะว่าหลายคันแล้วของพี่บอย
ทุกคันแล้วฮะ
ครับท่อเหรอครับพี่บอย
ท่อเป็นงานสร้างครับ
ครับ
ไบเอ็มพายเขาเป็นคนพาไปทำฮะ
เบอร์เริ่มเทิมเลยนะคอ
ครับ
นี่38นะครับนิ้วครึ่ง
ครับ
นี่แต่ตรงเนี้ย ไอเนี้ยโอ้โหนี่2 นิ้วเลยครับนี่ใหญ่มากครับพี่บอย
ครับแล้วก็มีเขี้ยวหมูนิดนึง
เขี้ยวหมู
ครับ
เขี้ยวหมู
ครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูดีกว่า
อะไรครับ
เดี๋ยวเขาหาผมเล่น นี่ขวดโค้กฮะ ใหญ่จนขวดโค้กเข้าได้อะท่อ
โอ้โห
เขย่าน้ำอะไรขวดอะไรมาใส่ท่อแล้วผมนะ เดี๋ยวมันจะออกไม่ได้
นี่ถ้าเป็นขวดอะไรนะขวด M100 เนี่ย
M150
เข้าไปแล้วออกไม่ได้แล้ว
ออกไม่ได้
ติด
ต้องยกล้อออกมาอย่างเดียวยก
ครับ
ท้ายขึ้นมา
ดูปากท่อ โอ้โหเริ่มเทิมเขี้ยวหมู ครับตรงนี้คือใหม่หมดนะครับพี่บอย
ครับใหม่หมดเลยครับ
อาร์มเป็นอาร์มเดิม
ครับ
นะครับผม
แต่ก็เก็บสภาพที่ ให้ดูเหมือนแข็งแรงด้วย
ครับ
เบิกใหม่อะไรเงี้ย
ใช้งานได้
ใช้งานได้
ครับ
เดี๋ยวเครื่องให้ช่างก๊อฟเป็นคนอธิบายดีกว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับสตาร์ทไหมเลยไง
เดี๋ยวให้ช่างก๊อฟอธิบายก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยสตาร์ท
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
นี่มา อธิบายเรื่องรถลูกพี่หน่อย
ครับ
รถบอกไปยังลูกรั่วอะไร
72
72ชัก7ครับ
72ชัก7
ใช่ครับ
ครับ4 วาล์ว
4 วาล์วครับ
โอ้โห4 เกียร์
4 เกียร์ ฟังเสียงไหม
ได้เลย
ได้เดี๋ยว
พี่บอยว่าจบไป200,000เลยเหรอพี่ก๊อฟ
ใช่เพราะว่าก็พี่บอยยังไม่ test เลยมีพี่ test อยู่คนเดียว
เป็นไงพี่ก๊อฟดึงไหม
ไม่กล้าครับ
<laughs> ว่าแล้ว
จะพายกล้ออย่างเดียว เดี๋ยวฟังเครื่องนะ
ขนาดสเตอร์เล็กนะเนี่ย
ใช่สตาร์ทมือด้วย
จัดมาเลยครับ
สตาร์ทง่ายด้วย กด
ชึ้ง
เอาพอขำๆนะ
ไม่ไหวเลย <laughs> ดังเกิน E85 ด้วยนะพี่ก๊อฟ
E85 ครับ
ครับผมโอเคก็ประมาณนี้ไหมพี่บอย ประมาณนี้ครับพี่ก๊อฟสามารถติดตามผลงานได้ที่
เฟสนัชยาบุญโสภาสครับ
ครับผมก็ฝากกับช่างก๊อกแขกด้วยนะครับส่วนของพี่บอยครับ
อภิชาติผาสุกเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณพี่บอยมากนะครับผมคันต่อไปมีไหม
ครับ มีครับสิ้นเดือนนี้มีลงมาอีกฮะ
สิ้นเดือนเมษา
เมษานี้ฮะเพราะว่า น่าจะให้ทันงานเพราะว่าเพิ่งเร่งเข้าไป
อ๋อ จะมีงานสิ้นเดือน
ครับมีงานสิ้นเดือนก็ น่าจะเป็นเว็บเงินล้านแหละ
นานเป็นเงินร้าน
บอกว่าเว็บเงินล้านดีกว่าค่อยมาดูว่าล้านแบบไหน
<laughs> ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ